แจกพิกัดร้านปิ้งย่างชาบูหมูกระทะเริ่มต้น 169 บาทที่เดียวครบจบมีให้เลือกเยอะทั้งสลัดบาร์ขนมหวานของทานเล่นกุ้งดอง
มา มี ขนม และยัง
มีน้ำแข็งใส่ไอติมที่ใส่ท็อปปิ้งได้ไม่อั้นร้านนี้เลยจ้ะอ้วนตุ๊บชาบูแอนปิ้งย่างอยู่ใกล้ๆกับซอยถนนมิตรภาพ
ที่ จะตั้ง
14 ข้ามปั๊มเชลเรือนแพที่นี่เลือกได้เลยว่าจะกินหมูกระทะหรือชาบูเดี๋ยวพาทุกคนมาโซนชาบูปิ้งย่างกันก่อนต้นที่ราคา
ตรง มา แต่เดี๋ยว จะเริ่ม
269 นี้ป๊อปกินเป็น
วัน
369 ก็จะกินได้แบบจัดเต็มทุกเมนูที่นี่เขาก็ให้มาถึง
เก้า แล้ว
2 เตาเลยนะกินเล่นมีให้เลือกหลากหลายเลยแล้วเขามีโซนสลัดบาร์เนี่ยทุกคนตรงนี้ก็ตักได้เลยแบบบุฟเฟ่ต์ในราคา
ของ นี่ และ
369 ก็จะมีกุ้งแม่น้ำผ่าหัวมันเยิ้มๆแบบนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยมาย่างตรงเตาปิ้งย่างได้เลยเหม็นด้วยเพราะว่าที่ดูดควันคือทำงานดีมากสีสันและหน้าตาน่ากินนะ
เอา หัวไม่ ดู ระหว่าง
รอฝั่งปิ้งย่างสุกก็มากินในหม้อชาบูรอก่อนมีกุ้งเด้งด้วยนะทุกคนดีมากเลยจะอยากกินเป็นกุ้งขาวที่ร้านเขาก็มีจ้าสายเนื้อห้ามพลาดเอาลงไปย่างแบบนี้ตัวน้ำจิ้มก็อร่อยทุกคนโดยเฉพาะซีฟู้ดให้ไปลองซีฟู้ดร้านเขามากทุกคนอร่อยอะดองอันนี้ก็สั่งได้ไม่อั้นนะจ๊ะใครชอบก็สั่งเลยจบอย่าลืมมาตบด้วยของหวานให้เลือกทั้งข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็คัพเค้กมินิแบบนี้ก็ยังมีโซนไอติมแล้วก็น้ำแข็งใสด้วยจ้าสามารถใส่ท็อปปิ้งได้เองไม่อั้นเลยถ้าใครอยากกินเป็นหมูกระทะก็มาโซนนี้ได้เลยจ้าค่า
นี่เขา หรือ แล้ว แล้ว อยาก กุ้ง ข้าว มีให้ แล้วก็ และ ลา
169 บาทก็จะมีของให้เลือกตักหลากหลายแบบนี้เลยมาสายบุฟเฟ่ห้ามพลาดแท็กเพื่อนแท็กแฟนและชวนกันมาเลยร้านอ้วนตุ๊บชาบูแอนปิ้งย่างจ้า
มา กับ